คือเราจะปั้นเหรียญเนี่ย คือส่วนใหญ่เหรียญก็จะเป็นวงกลมนะ จะเป็นวงกลมก็ได้ วงรีก็ได้ ส่วนใหญ่วงกลมกับวงรีจะสวย บางรูปก็เหมาะกับที่จะเป็นทรงกลม บางรูปก็เหมาะกับที่จะเป็นทรงรี แล้วแต่รูปที่เราจะเลือก แต่ทีเนี้ย <coughs> วิธีเลือกรูปอะเริ่มต้นอะอยากให้ปั้นรูปที่มีไซส์ประมาณเนี้ย สัก ฝ่ามือเนี่ย เพราะเราจะปั้นง่าย ถ้าเราปั้นรูปเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราเริ่มยากแล้วเราจะแบ่งมิติ
เราจะทำเล็กๆเงี้ย
ได้ยากมาก ถ้าขนาดไซส์มันใหญ่เราสามารถแยกมิติมันได้ง่ายกว่า มันจะทำให้เรารู้ว่าอันไหนด้านหน้าอันไหนด้านหลัง เราเคยทำนูนต่ำกันมาแล้วใช่ไหมที่อาจารย์ให้ทำเป็นกล่องแล้วผลักระยะไปด้านหน้ากลางหลัง เพราะว่าถ้าเราตัดเป็นวงกลมใช่ไหมจะเหลือแค่คอ
อืม
กับไหปลาร้านิดหน่อย
อืม
ซึ่ง รูปนี้ตรงนี้สวยถ้าเกิดมีตัวออกมาอย่างเงี้ยมีสบายลงมาอย่างเงี้ย ถ้าเราเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยมันจะทำให้เห็นบริบทว่ารูปเนี้ย ท่านใส่ชุดแบบไหนแต่งตัวแบบไหนหรือคนคนเนี้ย เป็นใคร แต่ละรูปก็บอกบริบท คนละอย่าง การแต่งตัว หรือ ลักษณะของอารมณ์ของใบหน้าก็บอกบริบทว่าณตอนนั้นน่ะคนคนนี้ บุคคลเนี้ยอยู่ในภาวะไหนเป็นยังไงอารมณ์ยังไง
อืม
คือบางทีเราต้องคิดนะว่าเราทำภาพเหมือนภาพบุคคลเนี่ย เราไม่ได้ทำแค่เหมือน มันบอกอะไรได้หลายอย่างบอกเรื่องราวของคนคนนั้นได้หลายอย่างสถานการณ์ประวัติศาสตร์มันบอกได้หมด แค่ มุมเสยเนี่ย อารมณ์หน้าก็ไม่เหมือนกับ
อืม
รูปอื่นๆแล้วใช่ไหม อารมณ์อาจจะแล้วแต่เราตีความ อารมณ์ท่านเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไง พอมาใส่ชุดแบบเนี้ย แสดงว่าท่านอยู่ในบริบทไหน ออกงาน ออกสังคมอะไรอย่างเงี้ย รูปยิ้มใส่ชุดแบบนี้ ทำอะไร มันคือเนื้อหาของรูปทรงของรูปบุคคลมันไม่ใช่แค่เหมือนอะบางทีเราทำงานภาพเหมือนเราไม่ได้มองว่ามันคือรูปเหมือนนะเรามองว่า อารมณ์ต่างๆที่จะเข้าที่เราจะสื่อสารออกจากรูปเหมือนเนี่ยมันคืออะไร พยายามคิดตรงนี้มันเราจะได้ มากกว่า การเป็นนักเรียน study แต่มันคือ เราถ่ายทอดอารมณ์ก็มีความเป็นศิลปินมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันคืองานศิลปะมากขึ้นอ่ะไม่ใช่แค่ ทำให้มันเหมือนตรงนั้น
ตัดไม่ได้
มีข้อกำหนดไหมครับอาจารย์ว่า ถ้าสมมติว่าเราทำเหรียญนะครับ ความสูงจากพื้นขึ้นไปความสูงของเหรียญนะครับ ควรไม่เกินเท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่านูนต่ำ
อันนี้สูงต่ำเนี่ย ตามหลักเขาอาจจะมีข้อกำหนดนะสูงมากสูงน้อยแต่อาจารย์มองว่าเริ่มต้นน่ะ เรามันอยู่ที่ความสามารถเลยคนต่ำคนทำได้ต่ำมากๆคือคนนั้นคนเก่งนะ คือแทบจะ มองน้ำหนักขาดมองน้ำหนักได้ เฉียบอะ แต่ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นทำต่ำแล้วมันไม่เห็นระยะเราก็ปั้น ให้มันเห็นอะปั้นให้มันสูงหน่อยก็ได้ เพื่อให้เราเรียนรู้ มิติระยะ ให้ได้ก่อน เพราะว่า สมมติมองด้านข้างนะ เหรียญที่เราเห็นกันนะบางเจี๊ยบเลยนะแทบจะเป็นดออิ่งเลยเขาอาจจะนูนมาแค่นี้ คือเป็นดออิ่งแล้วก็มีนูนๆโปะแล้วก็เป็นดออิ่งเอาลายแค่นั้นใช่ไหม แต่เราเรียนรู้เนี่ยเราจะปั้นสูงออกมาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร แต่มันก็ต้องมีระยะของมันอยู่ ระยะก็คือใกล้ไกลเนี่ยแหละให้มันได้ตรงนั้นก่อนจะประมาณนั้นเหมือนที่เราเคยทำหัว คอบ่าเห็นไหม คอมันก็จะต่ำกว่าใบหน้านะ บางคนปั้นแบบระนาบไปอย่างนี้เลยอาจจะเข้าใจผิดตรงนี้ต้องดูดีๆ
ถ้าเกิดสมมุติว่าภาพที่เราเลือกมาแล้ว accessory บางอย่างเรามองรูปทรงไม่ชัดนะครับ นอกจากวิธีจะมองหา shape ให้มันคล้ายที่สุดคือมีวิธีอื่นไหมครับ
อย่างเงี้ยใช่ไหมเราไม่รู้หรอกว่าดีเทลเป็นไงฮะ
ใช่ ครับผม
เป็นอาจารย์อาจารย์ก็คงไม่ได้ปั้นทุกอย่างลงไปอ่ะ อาจารย์ก็หลีตามองน้ำหนักเนี่ยมองน้ำหนักอาจารย์ก็คงทำ texture ให้ เหมือนแบบให้คล้ายๆแบบเนี้ย มี texture มีอะไร ให้พอรู้ว่าพื้นผิวแต่ละอย่างเราแตกต่างกันนะเราไม่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีข้อมูลดีๆได้ก็ดีแบบเสริมนิดหน่อย แต่นี่เขาเป็นริมเราเอารูปทรงเป็นหลัก แล้วเราก็เอาพื้นผิวเป็นรอง detail เราค่อยว่ากัน เราขึ้นหุ่นเหลี่ยมกันแล้วใช่ไหมอาจารย์ก็อยากจะให้แบบสมมติรูปนี้นะ เนี่ยเราก็เวลาเราร่างภาพไปแล้วเนี่ยเวลาขึ้นหัวคอบ่า เราคราวนี้เราต้องมามองให้ออกว่าระยะ ระนาบอ่ะ นี้เป็นแสงนี้เป็นเงาตรงไหนเป็นเงาตรงไหนเป็นแสง พวกเรียนปวชน่าจะรู้กันมาใช่ป่ะเราแบ่งเงาแบ่งแสงเนี้ยให้ออกนะตรงเนี้ยแสง
อาจารย์แจ้งเป็นตารางการทำงานหัวข้อนี้ซึ่งพิมพ์ไป ในโน้ต ในไลน์กลุ่มแล้วนะก็คือวันนี้เราก็จะไปเริ่มงานหัวข้อใหม่ เรียนรู้วิธีการลอกแบบลงดินเหนียววิธีรักษาดินเหนียวภาพนูนวิธีผูกคอสงานภาพนูนต่ำตอนนี้ 11 โมงแล้วเดี๋ยวบ่ายเนี่ยเราจะไปซื้อไม้ปั้น เพราะเราจะลบแต่เรายังไม่มีวงเวียน ที่ดี กับอุปกรณ์ไม้ปั้นที่ดีอื่นๆ ตอนบ่ายก็เดี๋ยวไปรถ2 คันอาจารย์ชัวกับอาจารย์
เข้าตา แต่ตรงเนี้ยตา เข้าใจไหม ค่อยมาทาอะไรนะ